สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยอยู่กับผมเอนะครับ First Solar Gaming XD นั่นเองวู้ฮู้ วันนี้เราจะมาสอนสร้าง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรที่เจ๋งมากๆเลย แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมบางคนอาจจะเอ๊ะไม่เจ๋งก็ได้แต่ยังไม่ได้ดูเลยนะ วันนี้เราจะมาสร้างรถถังกันนั่นเอง เป็นรถถังที่สามารถยิงได้เลยนะครับ
มันบอกว่าพื้นไอ้
สุดยอดมากรถถังอะ
พื้นที่สูง
อ่ะเนี่ยเดี๋ยว ผมจะมาสร้างให้ดูกันเลยนะครับ
โครง ที่
ขั้นแรกเนี่ยเราเอาอันนี้มาเลยบล็อกเนี่ยอ่ะอาที่อันนี้ผมเล่นอยู่ใน minecraft ชื่ออะไรไม่รู้ แต่ว่าคุณผู้ชมไปโหลดได้นะครับ เล่นในมือถือนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการโหลดกันเลยเผื่อบางคนอ่ะเอ๊ะโหลดไม่เป็นอ่ะเออใช่ใช่ใช่ไปดูกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ แล้วก็เข้ามาใน Play Store เลยนะครับ แล้ว แล้วพิมพ์ว่า minecraft minecraft อันนี้ minecraft หนึ่งจุดสิบสี่ ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกครับ นี่ผมจะ ลบอันนี้แล้วก็ นี่ แล้วก็จะหา minecraft นี่เลย มี minecraft นี้เลยมีเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับ ต้องเป็น map เมืองนะถึงจะมีเฟอร์นิเจอร์แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์เขาสวยมากเลยนะครับเนี่ย อันนี้เลยครับ ก็ไปลองโหลด แล้วลองโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็ไปดูวิธีการสร้างรถถังกันได้เลยต่อเลยไปโอเคนะคะท่านผู้ชม นี่คืออุปกรณ์ที่เราต้องการนะครับ ก็จะมีเอ่อบล็อกอะไรไม่รู้ แล้วก็บล็อกขนแกะเอ้ยไม่บล็อกสีเขียว แล้วก็ใส่ไฟสีเขียว แล้วก็เอ่อสวิตช์แล้วก็ที่แบบ ปล่อยปล่อยอะไรออกมาก็ได้ แล้วก็ระเบิด เนี่ยมีอุปกรณ์แค่นี้แหละครับ ส่วนสายไฟเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีเป็นสีด้วยนะครับ สีน้ำตาล สีขาว สีเทา สีอะไรไม่รู้ สีฟ้า สีเอ่ออะไรไม่รู้ แล้วก็สีเขียว ผมจะทำเป็นรถถังสีเขียวนะครับ ก็เลยเอาใส่ไฟสีเขียวเพื่อจะให้เข้ากันนะครับ อ่ะขั้นแรกเนี่ยเราก็เอาบล็อกนี้มาเลยนะครับ วางต่อไปเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าวางไปห้าบล็อกเลยครับ ฝั่งนี้เหมือนกันเลยครับหนึ่ง แป๊บนึงนะ ต้องทำให้มันแบบ อันนี้ก็เหมือนกันเลยวางอย่างนี้เลยไปเรื่อยๆเลยครับ เออผมจะได้ผมไม่ได้มาสอนสร้างรถถังอย่างเดียวนะครับ ผมมาสอนสอนสร้างป้อมยิงปืนด้วยนะครับ มันก็ใช้อุปกรณ์พวกนี้แหละ แต่ว่าสองอันเนี้ยสองหลักเลยนะอันเนี้ย ของหลักเลยที่เราต้องใช้นะครับ อ่ะต่อไปแล้วก็วางนี้มาเลย ต่อมาเรื่อยๆแป๊บนึง เช้าก่อนเออ นี่ต่อมาเรื่อยๆนะครับ หน้าปกคลิปอาจจะไม่ตรงก็ได้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บแป๊บนึงนะ แล้วปรึ๊บ ปรึ๊บ ปรึ๊บ แล้วก็ติดตั้งปืนใหญ่ได้เลยครับ อาจจะแบบออกแบบไม่ค่อยสวยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ติดตรงนี้ไว้ข้างหน้า แล้วก็ต่อสายเข้าด้วยกัน ปึ๊บปึ๊บ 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 เอออย่าต่อไปตรงนู้น เอ้ยแต่ที่จริงนะต่อไปตรงนี้ก็ได้นะ เออสร้างแบบนี้ไว้ แล้วก็ตรงนี้ก็ปิดไว้ นี่ตรงนี้ก็ปิดไว้ ให้เราเข้าไปข้างในได้อย่างเดียว เข้าไป เออ มันจะมืดไปหน่อยไหม ว่าทำไง อย่างนี้ เออ โอ้โคตรเท่ โอ้โหรถถังโคตรเท่ แป๊บนึงผมต้องสร้างตาด้วยแป๊บนึงนะ ต้องเอาบล็อกสีเหลืองมาก่อนแป๊บนึง เอ่อ สีเหลืองไหนเอาสีเหลืองแบบนี้ก็ได้ เอ้ามีสีเหลืองที่เข้มกว่านี้ไหม ฮัลโหล รู้สึกว่าจะไม่มีสีเหลืองที่เข้มกว่านี้ก็น่าจะมีสีเหลืองเนี้ย อ่ะ เอามาก่อน อ่ะ ติดไว้ จะได้ดูสวยงาม แค่นี้แหละ เอาบล็อกสีเขียวมา ต่อไปนะครับ เราก็เอาระเบิดเนี่ย ไม่ใช่ปาเข้าไปในนี้นะ เอาเราปาไปทำแนวอะไรวะ ต้องเอาใหม่ นี่ระเบิดก็หาได้จากตรงนี้เลยนะครับ นี่มันก็จะมีอยู่ มีระเบิดหลากหลายมากเลย แต่ผมจะเอาระเบิดนี่แหละ มันจะเหมือนคล้ายๆลูกกระสุนมันจะระเบิดด้วยครับ เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลย อันนี้เสร็จแล้วเรากดไปตรงกล่องนี้เลยนะครับ เอ๊ะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ นี่ไม่เกี่ยวนะครับ โยนทิ้งไปเลย อ่ะ เสร็จแล้วเราเอาระเบิดเนี่ยมาปล่อยไว้ตรงนี้ ให้หมดเลยนะครับ จะได้มีกระสุนเก็บไว้เยอะๆ นี่ เอามาปล่อยไว้เยอะๆเลย เสร็จแล้วเราตั้งเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกครับ อันนี้คือช้านะครับ ก็คือยิงมาได้เดียวส่วนอันนี้ก็คือยิงไกลนะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว รถถังเราก็เสร็จสิ้นแล้วครับ เป็นอะไรที่ง่ายมากเลยครับ มาเดี๋ยวผมจะมาลองยิงดูแป๊บนึง ขอสร้างเป้าก่อน เอ มัน มันสร้างเป้าตรงไหนดี ตรงนี้ ปึ๊บ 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 โอ๊ย ไม่ต้องสร้างหรอก แค่นี้ก็พอละ มา มา ลอง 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 ลองกัน <laughs> สาม สอง หนึ่ง เริ่ม นี่ครับ มันก็จะยิงลูกระเบิดไปนะครับ แล้วลูกระเบิดอยู่ไหนอะ อ่ะ โอ้โห โอ้ มันระเบิดอะไรตรงนี้วะเนี่ย What What ระเบิดอะไรตรงนี้ โอ้ไม่นะ รถถังเราแตกกระจายแล้วครับคุณผู้ชม ดูดิครับ โอ้โห ปืนใหญ่แตกเลย โอ้โห เฮ้ย มาระเบิด อ๋อ มันโดนตรงนี้นี่เอง ทุบทิ้งไป รถถังนี่แทบระเบิด โอ้โห โคตรเท่อะ มันยิงปืนใหญ่ โอ้โห สุดยอดมาก ใครเอาแบบ เอาไปเล่นยิงสัตว์ก็ได้เลยนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเอ้ย ตัวทดลองมาหน่อยดิ มาดิเด้ เออ โอเค อ่ะแล้วก็ต่อไปเหมือนเดิมเลยสร้างใหม่ อืมแล้วก็ต้องใส่กระสุนใหม่เป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ ก็เอาไปเล่นยิงสนุกสนุกได้เลยนะครับ เจ๋งมากเลยรถถังคันนี้ นี่ นี่ แล้วก็กดติ๊กถูกด้วยครับ ไม่งั้นมันจะไม่ทำงานนะครับ ต่อสายไฟสีเขียวเนี่ยมันจะได้เนียนกับพื้นผิวนี้ใช่ไหมครับ ใช่ มันจะได้เนียน ติดไว้อย่างนี้ ดูนะ นี่นี่มันจะยิงออกมาครับ นี่ยิงลูกกระสุนออกมาแล้วครับ โอ้โหยิงอย่างไกลอะ ระเบิด ระเบิดเออโอ้โหโคตรเท่อะ สุดยอด มันมาก ปึ๊บ อืม ปึ๊บปึ๊บ อืม ปึ๊บปึ๊บ อืม ปึ๊บปึ๊บ อืม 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 หมดยัง น่าจะหมดแล้ว วัดเสียง โอเค หมดแล้วครับ กระสุนหมดแล้ว ไม่ต้องเล่นแล้ว เดี๋ยวไปสร้างป้อมปราการกันเลยครับ เพื่อแบบ เพื่อแบบป้องกัน เพื่อแบบสัตว์ร้ายอย่างสิงโตมา ใช่ มันมีสิงโตด้วยนะคะ มันมีไข่สิงโตด้วย แล้วก็เอ่อมีสัตว์มากมายหลายหลายอย่างเข้ามานะครับ เราก็สามารถสร้างป้อมได้เลยนะครับ มันก็คล้ายๆกันกับไอ้นี่แหละ จริง มันก็คล้ายๆกันอะ อ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการสร้างเลยครับ บางคนอาจจะรู้แล้วก็ได้มัน easy เกินนะครับ ใช่ มัน easy มัน easy อ่ะ easy easy เนี่ยแล้วก็โอ้ โอเคช้าแล้ว เราต่อเป็นบล็อกเดียวดีกว่าไหมเออ นั่นดิ ทำไมเรามาต่อเป็นแบบนี้วะ แป๊บนึงนะ ขอทุบทิ้งก่อน มันจะเสียเวลาก็ไอ้ตรงนี้แหละ คุณผู้ชมเคยแบบ เอาอันนี้ยิงขึ้นไปบนฟ้าไหมครับ แล้วมันจะสูงมากเลยนะ แล้วไม่ตกลงมาอีกเลยอะ <laughs> จริงมันไม่ตกลงมาเลย นี่นี่นี่สร้างแบบนี้ โอเค แล้วก็ต่อขึ้นไปสูงๆเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ต่อขึ้นไปเรื่อยๆ ปึ๊บปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้คือแบบรอบทิศทางเลยนะคะ แบบเป็นป้อมปราการที่เยี่ยมยอดมาก เป็นแบบยิงรอบทิศทางเลยครับ สุดยอด สุดยอด very good มาก ผมต้องขอติดไฟก่อนได้ไหม แต่ติดไฟก่อน เอาไฟมา ติดไฟข้างล่างนี่ก่อน เอ๊ะ ไม่เอาดีกว่า ติด ติดตรงนี้ ปึ๊บ เอ้ย เอ๊ะอย่างนี้ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ข้างบนมันก็ไม่ต้องติดหรอก อืม สวย เสร็จแล้ว แล้วก็
ไข่เจียวไหมลูก
อืม สร้างต่อไปแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยหอหอโคตรเท่อะ เท่มาก เท่เกิน ใช่มันเป็นที่เท่เกินนะครับ แล้วเราก็สร้างที่ปิดด้วยเดินแบบแบบคนแบบแบบเออแล้วก็แบบเดินไปเล่นๆแล้วตกลงมาแล้วก็ตาย ใช่ แล้วก็ตายพอตายแล้วก็จบชีวิต ใช่แล้วครับ ขอแป๊บนึงนะ โอเคผมเก็บบล็อกแล้ว
ดูขี้ฝุ่นมันตรงกระทะน่ะ
อ่าโอเคก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็หาไม้ไม้แบบเนี้ย มามาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ มีหาไม้แบบนี้มาแล้วก็มาติดตรงนี้ มันจะได้เหมือนแบบเป็นแบบหลังคาป้อมอะเนาะเนาะเนาะใช่ไหมครับ ใช่ครับ มันก็จะได้เหมือนหลังคาป้อมก็ต่อมาสูงสองบล็อกเลยนะครับ นี่ต่อมาสูงมากๆเลยนะครับ อ่า แล้วก็ติดตรงนี้ไว้ สี่ด้านเอ้ย ติดได้ตรงหน่อยดิ สี่ด้าน โอ้ แล้วก็เอามาต่อด้วยกันเลยครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปก่อนก็ได้ มันจะได้ไม่เสียเวลาครับ โอเคแล้วครับ เราก็ได้ตัดคลิปแล้วก็มาสร้างป้อมปราการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ป้อมปราการเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นกับดักนะครับ เวลาใครเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ครับ แบบเรื่อยๆป้อมปราการสวยมาก เดินเข้ามาปื้มหนามโดนหนามทิ่มแล้วก็ตายคาที่ครับ เนี่ยครับ ผมฝังหนามไว้กับไอ้นี่ครับ แล้วก็ใส่แผ่นไม้ไว้แล้วก็เชื่อมต่อกันนะครับ นะครับ มันก็แบบเวลาสัตว์เดินมาแบบปกป้องคนได้อย่างดีหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ส่วนป้อมปราการนี้ ผมยังไม่ได้ใส่ระเบิดเลย ลืม พอดีผมแล้วเอ่อเอ่อที่ไปสร้างกับดักข้างล่างอะใช้เวลานานมาก นานมากๆ นานจนผมแบบแทบไม่ได้ทำอะไรเลยอะมันนานจริงๆอะ เพราะแบบมันต้องนั่งแตะทีละอันทีละอันให้มันหดไปอะ อันนี้ก็จะเป็นปืนใหญ่รอบทิศทางนะครับ ก็แบบกดยิงครั้งหนึ่งนี่ยิงมาทั่วเลยนะครับเผื่อแบบมีอันตรายเข้ามา ทุกทิศ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นป้อมที่เจ๋งอีกป้อมหนึ่งนะครับ สามารถป้องกันสัตว์ร้ายก็ได้นะครับ เออแต่ผมขอบอกนะ map เออ minecraft นี่มันไม่สามารถชวนเพื่อนเข้ามา join map ได้นะครับ ถ้ามัน ชวนเพื่อนเข้ามา join map ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ โอ้ยรอแป๊บนึง เออผมอีกอย่างหนึ่งนะ เกมนี้เวลาเราออกจากกระเป๋ามันจะมีโฆษณา เยอะ เยอะ โฆษณาจะเยอะ ผมก็ต้องรีบใส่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 เข้าไป เนี่ยเราจะเรามาลองทดลองใช้งานกันดูนะครับ หวังว่าจะไม่โดนรถถังเรานะ พอเรากดออกจากกระเป๋าปุ๊บ เนี่ย โฆษณามาแรง เนี่ยเสร็จละ นี่ทางขึ้นก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เราต้อง นี่ นี่ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ แป๊บนึงนะ เออ ต้องติดบันไดก่อนอึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่ขึ้นมาด้านบน เสร็จแล้ว เออเอออืมมันอยู่ตรงนี้นะครับ เรากดปุ๊บ ปุ่ม ดูนะ จะระเบิดไหม เนอะระเบิดไปแล้วที่นึง แป๊บนึงนะผมลืมใส่ตรงนี้ปะเนี่ย What มันหายไปไหนอะ ผมไม่รู้นะมันยิงไปไหนอย่าบอกนะมันยิงเข้ารถถังเราอะ ไม่นะ ยิงเข้ารถถังนะ แป๊บนึงผมขอกดยิงใหม่นะ มันยิงไปไหนวะอ๋อยิงไปนู่นโอ้โหยิงไกลนั่นน่ะ ผมเชื่อปืนนี้ยิงไกลมากมาผมจะยิงให้กระสุนหมด มา ชุบปิวปิวชุบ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 ปิว หมดแล้วหมดแล้ว โอเคกระสุนหมดแล้วครับ ดูดูดูระเบิดดูดูแหลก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 เกมแหลกระเบิดระเบิดหนักมากแหลกเลยแหลกแหลก
พันกว่าบาท
เนี่ยเวลามันระเบิดหนักๆก็จะแหลกอย่างนี้แหละครับ
ตีเป็นหมื่น
โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการสร้างรถถังที่สุดเจ๋งเกินแล้วก็ป้อมปราการที่สามารถยิงรอบทิศทางแล้วก็มีกับดักข้างล่างด้วยนะครับโอเคนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย
ตีเป็นไม่ได้คิดหมื่นนึงนะ ค่าแรงห้าหมื่นก็ไม่ไหวนะ